ค่อยๆนะบีม
พี่เติร์ด บีมมีข่าวดีจะบอก
ท้องนี่เงินสองล้าน ไปเอาออกซะ
ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไม่เอาลูกออก
คุณมาหาผมถึงบ้านอยากให้ครอบครัวผมแตกแยกใช่ไหม
พี่เติร์ด บีมมีข่าวดีจะบอก
ข่าวดีอะไรเหรอ
บีมท้อง
บีมไม่ต้องมาพูดให้พี่ดีใจไปหน่อยเลย
บีมพูดจริงๆถ้าพี่ไม่เชื่อก็ดูนี่สิ
บีมท้องจริงๆด้วย พี่ไม่ได้ฝันใช่ไหมบีม แปดปีที่พี่รอคอย ในที่สุด เราก็มีลูกด้วยกันแล้ว
ฮัลโหลพี่เติร์ดไปท้อง
ท้อง
ออกมาเจอไปที่สวนสาธารณะเดี๋ยวนี้เลย
โถ่ย จะเป็นลูกของผมได้ไง เรานอนด้วยกันมาแค่ครั้งเดียวอีกอย่าง ผมก็ป้องกันอยู่
ไปจะไปรู้ได้ยังไง ไปไม่ได้มีอะไรกับใครมาเป็นปีแล้วนอกจากพี่
นี่เงินสองล้าน ไปเอาออกซะ ขอโทษนะที่ต้องทำแบบนี้ คุณก็รู้ว่าผมมีครอบครัวอยู่
ได้ ถ้าพี่ต้องการแบบนี้
ค่อยๆนะบีม
อะไรจะขนาดนั้นพี่เติร์ด
นั่ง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 เลย
ระวัง
เบาๆเบาๆ
อะไรของพี่เนี่ยบีมก็เดินเองไหวอยู่
ก็หมอบอกว่า เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สามต้องระวังหน่อย พี่ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ
เวอร์มาก
พี่ซื้อขนมที่บีมชอบกินมาให้ด้วยนะเดี๋ยวพี่ไปเอามาให้ มาแล้ว
อืมน่ากินจัง
เอาสีไหน
สีชมพู
คุณเติร์ดครับ มีคนที่ชื่อปลายมาหาครับ
ปาย คุณรู้จักที่อยู่บริษัทผมได้ไง
ฉันถามเพื่อนของคุณ
แล้วคุณมาหาผมอีกทำไม เงินผมก็ให้ไปแล้วนี่
ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไม่เอาลูกออก
เงินที่ผมให้ไปมันไม่พอใช่ไหม ต้องการเท่าไหร่ก็พูดมา
ทำไมพูดจาดูถูกกันแบบนี้อ่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงหากินนะ หมอบอกว่าถ้าฉันเอาลูกออก ฉันจะมีลูกไม่ได้อีก ฉันไม่อยากเสียโอกาสนี้ ฉันรู้ว่าคุณมีครอบครัวแล้ว แต่ตอนนี้ฉันอุ้มลูกในท้อง มันคือสายเลือดของคุณ คุณควรจะรับผิดชอบในส่วนนี้นะ
ผมก็รับผิดชอบไปแล้วไง ยังต้องการอะไรอีก
ก็ทำหน้าที่พ่อไง ถึงจะอยู่กันแบบหลบๆซ่อนๆ ไปก็ยอม ไปไม่ต้องการเงิน แต่แค่อยากให้คุณให้ความอบอุ่นแก่ลูก ขอแค่นี้มันคงไม่มากไปมั้ง ไปอยู่หน้าบ้านคุณแล้วนะ ถ้าคุณไม่ออกมา ไปจะเข้าไปเอง
เออเออเออเดี๋ยวผมลงไป
พี่เติร์ดมีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ พอดีพี่มีธุระที่บริษัท เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
สงสัยลืมอีกแล้วว่าวันนี้หมอนัดอัลตราซาวด์ไปเองก็ได้
คุณคิดจะทำบ้าอะไร
ก็คุณสัญญาว่าคุณจะไปฝากครรภ์กับปาย แล้วทำไมคุณถึงผิดนัด
คุณมาหาผมถึงบ้านอยากให้ครอบครัวผมแตกแยกใช่ไหม
เปล่านะไปแค่
พอขึ้นรถ
คุณเตอได้ยินไหม หมอบอกว่าลูกของเราแข็งแรงมาก
อย่าลืมกินยาให้ตรงเวลาล่ะ บีม บีม
เราหย่ากันเถอะ
พี่เตรียมใจไว้แล้ว ถ้าบีมรู้ บีมคงไม่ให้อภัยพี่ พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น บ้าน รถ และทรัพย์สินทั้งหมด พี่จะยกให้บีม ดูแลตัวเองดีๆนะ
มาน้องเคยนั่งก่อน ในเมื่อเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้ว คุณก็ต้องรับผิดชอบน้องสาวผม ด้วยการไปหย่ากับเมียคุณแล้วมาขอน้องสาวผมแต่งงาน
ผมหย่ากับเขาแล้วครับ ทรัพย์สินทั้งหมด ผมยกให้เขาแล้ว ตอนนี้ ผมไม่เหลืออะไรแล้วครับ
นี่คุณพูดบ้าอะไร ไป ตอนนี้เขาก็ไม่เหลืออะไรแล้วต่อไป เขาจะดูแลแกกับลูกยังไงล่ะ งั้นเอางี้ แกก็กลับไปขอส่วนแบ่งมาครึ่งหนึ่ง
ทุกอย่าง ผมเป็นคนทำมันพังเอง เขาสมควรที่จะได้รับ
นี่มึงบ้าไปแล้ว
จะให้ผมเป็นพ่อของลูก ผมทำได้ แต่ผมไม่มีวันให้ใจคุณหรอก เพราะว่าผม รักแค่บิมคนเดียว
ถึงคุณจะไม่รักฉัน ฉันก็ยอม ขอแค่ ลูกของฉันมีพ่อ